สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ได้สามีดีๆ ยิ่งกว่าถูกหวย ใส่ใจสมเป็นเจ้าของร้านเพชร มะปราง เผยความน่ารักสามีตำรวจ ใส่ใจสมเป็นเจ้าของร้านเพชร เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวสวยที่ได้สละโสดลั่นระฆังวิวาห์ไปหมาดๆสำหรับนักแสดงช่อง3มะปราง กุลภสร ที่แต่งงานกับแฟนหนุ่มสารวัตรชร พันตำรวจตรีดร.ชร พรประกิต เมื่อวันที่ 14 มีนาคม 65 ที่ผ่านมา ณ โรงแรม Waldorf Astoria Bangkok ซึ่งท่ามกลางเพื่อนๆ ทั้งในวงการและนอกวงการต่างตบเท้าร่วมแสดงความยินดีกันอย่างมากมาย ล่าสุดสาวมะปรางได้เขียนถึง ในการเล่าเรื่องราวความน่ารักของสามีตำรวจที่ใส่ใจในทุกรายละเอียดเกี่ยวกับเครื่องประดับในงานที่เลือกเองทุกชิ้น ไม่ใช่แค่สวยแต่ต้องถูกโฉลกด้วย โดยระบุว่าเครื่องประดับ ทุกชิ้น พี่ชอนตั้งใจที่จะทำให้ปรางในวันแต่งงาน ทั้งแหวนแต่งงาน KS เข็มกลัดเพชรที่เป็นตัวย่อ และความใส่ใจในรายละเอียด รู้ใจที่สุดก็คือไม่ใช่แค่สวยแต่ต้องถูกโฉลกด้วย พี่ชอนเชิญหมอบอยเคลียร์ชัดในการออกแบบเรื่องเครื่องประดับที่เสริมดวงในการมีชีวิตคู่ และดูทั้ง ไหว้อะไรในการเสริมชีวิตคู่ฮันนีมูนที่ไหนในการเสริมดวงมีบุตรปีไหนดีด้วย แหวนแต่งงานมะปรางต้องมีลักษณะรูปทรง infinity เพราะเลข 8 หมายถึงรวย และเป็นดาวราหูที่ติดเสื้อ และต้องเป็นรูปทรงหยดน้ำเพราะดวงจันทร์ เป็นดาวธาตุน้ำบ่งบอกถึงความร่มรื่นมีความสุขสีเหลืองอ่อนและโทนสีขาวดวงจันทร์ในดวงเด่น เพชรมีสีเหลืองและสีขาวเป็นมนตรีตามทักษาแปลว่าอุปถัมภ์สนับสนุนเกื้อกูลอัญมณีของพี่ชอนเป็นโทนสีส้มซึ่งในดวงเด่นสีส้มเป็นเดชตามทักษะคือบารมีอำนาจกิตยศ ที่ติดเสื้อเป็นเพชร8เม็ด หรือ5เม็ดวิธีการเสริมดวงคู่ดาวราหูกับดวงจันทร์เป็นคู่สมพล ให้ไปไหว้พระราหูท้าวเวสสุวรรณและไหว้พระรัศมีที่ห้างเกสรพลาซ่าพร้อมกับดอกบัวสีม่วง โดยทั้งนี้ได้ทราบว่าสารวัตรช้างหรือพันตำรวจโทดร.ชร พรประกิตปัจจุบันเป็นสารวัตรตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดนครพนมและครอบครัวพรประกิตของสารวัตรช้างยังเป็นเจ้าของธุรกิจค้าเพชรและผลิตเจรไนเพชรรวมถึงเครื่องประดับอีกด้วย ขอขอบคุณข่าวจากสยามนิวส์ครับและขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับขอบคุณครับ